สวัสดีครับก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับครูชินคนธรรมดาครับ มื้อนี้ครูชินสิพามาเที่ยวสนามบุรีรัมย์เด้อครับ สนามอ่ากีฬาอ่าทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ อ่า เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในภายในเด้อครับเพิ่นว่าอนุญาตให้เข้าไปอยู่ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเด้อครับ เป็นจั่งใด นี่เพิ่นก็มีคนมาเยี่ยมชมอยู่เด้อครับ พอดีมื้อนี้มันมีฟุตบอลรายการครับไอ้กูสิบสอง อ่าเลาะน็อกเอาท์ก็คือแข่งอ่าแพ้คัดออกเลยครับ มื้อเดียวจบเลย อ่ารุ่นอายุสิบสี่ปี พอดีมีโอกาสว่าหลานชายนะครับ อ่า ได้ มาเล่นนำนะครับ อ่าเพิ่นอยู่ทีมวังตะเคียน วิทยาคมนะครับเพิ่นได้มาเล่น ก็เลยสิมาเชียร์ก่อนสิไปเชียร์ไอ้ ทีมนักฟุตบอลเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งในไอ้ สนามก่อนเด้อครับเพิ่นว่าเข้าได้อยู่ แต่ว่าต้องลงทะเบียนครับ อ่าอาสิลองเข้าไปเบิ่ง เป็นจั่งใด เพิ่นว่าเพิ่นให้เข้านี่รอบๆสนามเพิ่น ก็สิประมาณนี้เด้อครับ ที่เราย่างมา นี่ทางพู้นสิเป็นราย แข่งบอลกัน มา จุดเข้าเพิ่นว่าจุดประตู อี หนึ่งนี่ล่ะคือ แต่ว่าต้องลงทะเบียน อืม เอ๊ะขอโทษครับเขาเยี่ยมชมสนามได้บ่ครับอ๋อครับ อืม ทางนี้เด้อครับ อืมก็สิมา เพิ่นก็มีเจ้าหน้าที่คอยลงทะเบียนอยู่โอ้มีของเสื้อผ้าขายของที่ระลึกอยู่ด้วยครับ
ไม่ได้
อ่า
สวัสดีค่ะสอบถาม
สวัสดีครับอันนี้คือจะเข้าเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ได้ค่ะตอนนี้เราเปิดสองรูปแบบนะคะถ้ารูปแบบฟรีพี่ต้องรออีกทีประมาณสิบโมงนิดๆอะค่ะ
อืม อ๋อแบบฟรีสิบโมงเลยครับทุก
ใช่
ทุกวันอาทิตย์หรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะเราจริงๆเราถ้าเทศกาลเราจะเปิดเร็วหน่อยเอ่อถ้าเป็นช่วงเทศกาลแต่ถ้าแบบถ้าวันธรรมดานักท่องเที่ยวน้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
social distancing ด้วยนะคะช่วงนี้ก็ยังโควิดอยู่
อืม คือเปิดทุกวันอยู่แต่ว่าฟรีในสิบโมงขึ้นไปใช่ไหม
เปิดทุกวัน สิบโมงใช่ค่ะ
แต่ถ้ามีรอบที่สองคือรอบอะไรครับ
รอบแบบเสียค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะ
เป็น stadium tour เป็นแบบ แปดสิบบาท
อ๋อเป็นแปดสิบบาท
เนี่ยค่ะจะได้รูปภาพที่ระลึกเหมือนว่าเรานั่งอยู่ในสนาม
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีวิทยากรบรรยาย
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่า แปดสิบ บาทที่จะได้ขึ้นแค่บนอัฒจันทร์
ครับ
แล้วก็จะจะพิเศษก็คือจะจะเร็วไม่มีรอบอะค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่มีรอบ
ใช่ เป็น stadium tour แบบต่างประเทศเลย แต่ถ้าพี่แบบมาแล้วอยากไปทุกห้องเลย
อ๋อ
full option
อ๋อ ก็คือไม่ต้องเสียค่าจ่าย
แบบร้อยยี่สิบบาท ใช่
อ๋ออ๋อยี่ร้อยยี่สิบบาท
ใช่
อ๋ออันนี้ไปทุกห้องแปดสิบบาทนี่คือแป๊บเดียว
ไปทุกห้อง แบบเออไม่ค่ะ
แล้ว
ขึ้นไปบนอัฒจันทร์
อัธยันแล้วก็มีรูปภาพ
ภาพให้ใช่รูปภาพเสมือนจริง
อ๋อร้อยยี่สิบบาทก็จะ
ไปทุกห้องเลย
ไปทุกห้องทัวร์ทุกห้องแบบอีกแบบหนึ่งคือฟรี
ใช่ ฟรีก็รอเวลาแล้วก็ขึ้นด้านบนใช่
รอเวลาสิบโมงอ๋อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเฮารอเวลาก่อนกันแล้วกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปไปเชียร์บอลกันดีกว่าเพราะว่า
นะคะไปถ่ายรูปด้านหน้าตรงโดมแก้วได้
เชียร์หลาน สิบโมง ครับอ่า
นะคะ เรามีจุดให้ถ่ายรูปด้านนอกอยู่
ถ้าเข้าฟรีนี่มีคนแนะนำข้างในไหมครับ
มีเจ้าหน้าที่พาขึ้นไปแต่ว่าจะไม่มีวิทยากรเพราะว่านักท่องเที่ยวฟรีค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อ๋อครับ
ใช่แล้วเราก็จะจำกัดรอบเพราะว่าตอนนี้ถ้าใครไม่ใส่แมสวัดอุณหภูมิเกินนะคะสามสิบเจ็ดจุดห้าเราจะไม่อนุญาตให้เข้าเลย
อ่า อืม อ๋อครับมื้อนี้วันที่สิบสองเด้อครับสิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวต้อง
อ่าสิประมาณนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอสิบโมงนะครับเดี๋ยวไปอันนี้ไปครับ
รอรอบก่อนถ่ายรูปด้านนอกดูได้เลยนะคะใช่ค่ะ
อ่า นี่ก็สโมสรอ่า ตายายอะคาเดมี่นะครับแข่งกับอ่า วังตะเคียนวิทยาคม วังตะเคียนเนี่ยเสื้ออ่าสีชมพูน้ำเงินนะครับ ตายายเนี่ยเป็นเสื้อสีเหลืองดำครับ อ่า น้องโอมไม่ได้ลงนะครับเป็นตัวสำรองนะครับ อ่า อ่าบอล ส่วนมากเล่นอยู่กลางสนามนะครับ อืม เปิดขึ้นมาแล้วครับ อืม บอลลงมาแล้วครับ ดูรูปร่างแล้วอ่าสโมสรตายายเลยครับมันสิล่ำกว่า ตัวใหญ่กว่าครับ อ่าตัวเสมอกันเลย วังตะเคียนนี่สิตัวน้อย หุ่นน้อยครับ แต่ประตูเพิ่นสิใหญ่ อ่าตอนนี้โอมก็ลงไป ลงสนามแล้วนะครับเบอร์สิบหกคนอยู่ทั้งพุ่นนะครับพุ่น อ่าพุ่นแลนอยู่พุ่นมุมธง ตอนนี้อ่า สองตายายนะครับสองตายายอะคาเดมี่เพิ่นนำอยู่สองศูนย์นะครับนำวังตะเคียนวิทยาคมอยู่สองศูนย์ นะครับอ่าดูหุ่นแล้วไอ้สองตายายเพิ่นนี่สิหุ่นเสมอกันหมดเลยนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆวังตะเคียนนี่เพิ่นสิบ่ค่อยเสมอครับมีตัวน้อยนำ อ่า สิเริ่มเอาตัวสำรองลงแล้วล่ะครับ โอมได้ลูกแล้วครับพุ่นจับลูกแล้วพลิกปุ๊บเอาส่งเออ โอมส่งเข้ากลางแล้วปุ๊บได้ลูกปั๊บส่งเออ เออโอมเพิ่นสิเล่นบอลไวอยู่เด้อครับ เห็นแล้วเคาะให้เคาะให้แต่ว่าตัวน้อยอยู่ สปีดบ่ทันได้ดี อืม ไป ไปแล้วครับ แล้วล่ะ
เขาไม่ขึ้นไหมล่ะ
อ่านี่ก็มาเข้ามาในสนามนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อ่าเข้ามาแล้ว อันนี้เพิ่นก็เสียค่าเข้าเด้อครับในเด็กน้อยคนละยี่สิบบาท แล้วก็ผู้ใหญ่แปดสิบบาทครับ ในสนามเพิ่นกำลังปรับปรุงสนามอยู่ กำลังตัดหญ้า อืม โอ้ โต๊ะเพิ่นสนามเพิ่นสิเป็นเหล็กหมดเลยเด้อครับนี่ ในวิน สิมีเก้าอี้เพิ่นเป็นพลาสติกอยู่ตรงนี้ ตรงนั่ง
เออพรุ่งนี้บุรีรัมย์ก็เตะ
อ่า นี่ทีม ทีมโอม อันนี้หมู่โอม
วันนี้
คุณโอมนั่งอยู่พุ่น เป็นยังไงเตะบอลมื้อนี้ เมื่อยบ่ ไม่ได้ลงใช่ไหม อ่า
บุรีรัมย์ ก็สวย
อืม
นะ อยากลงมาถ่ายทำสนามให้เขา
อ่าโอมบ๊ายบายหน่อย อืม <laughs> อันนี้สั้นสูงนะครับ คุณบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จอ อืม
แย่ม แต่รูปไปหน่อยพี่ แล้วเขาว่าขึ้นไปไหมล่ะ เย็นอยู่ตรงนั้นเย็น
ไปขึ้นไปได้อยู่
ขึ้นไปซาเสียง
เขาห้ามอยู่เหรอ อืม แล้วขึ้นไปทางเทิงด้วยครับ ไปทางสูง
นี่ครั้งแรกครับ
อ่ะโอม ปึ๊บโบกมือหน่อย คือว่าเห็นน่ะ ไปใส่แล้วนะ
อ๋อ มันมีสายคอมเหรอ
อืมอยากอยากลงนะนึกว่าประมาณกี่บาท
อืม
ประมาณหกร้อยก็ประมาณพันบาท
บ้ามันราคาถูกมันต้องราคาแพงต้องนั่งนาน
เออนะ
ราคาแพงนั่งบน
เจ้าหน้าที่สนามเพิ่นน่าสิหาเศษ เศษเหล็กอยู่ด้วยครับนะ
อืมดูดิ
นะเพิ่นเอาอันนี้ไปหาเศษเหล็ก
มันเลือก ไม่วางกินได้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวยุโรป ข้างล่างมันแพงกว่าเออ ไปนั่งบนประตู
เพราะว่ามันจะอันตราย อืม อืม อันนี้เดินได้ทั่วเลยไหมครับเนี่ย เดินได้ทั่วเลยไหม
เดินแค่ได้โซนนี้ค่ะ
อ๋อ
เราจะลงไปถ่ายรูปข้างล่างค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าพี่อยากเดินทั่วๆพี่ก็ต้องซื้อบัตร วี ไอ พี
ห้องนักกีฬาอยู่ทางไหนครับเนี่ย
พี่ต้องซื้อบัตร
ไม่ไม่ไม่ได้ไปครับแค่สอบถามเฉยๆตรงนี้ใช่ไหมฝั่งนี้ใช่ไหมครับอ๋อ ห้องนักกีฬาจะอยู่ฝั่งตรงนู้นจะเป็นที่ กรรมการแล้วก็ซุ้มม้านั่งสำรองด้วยครับ อืม
ไปลงมา
อืม
ไปที่กันดีกว่า
ไป
ไม่เป็นสถานที่แล้ว ต้องไปดูครับ เพราะว่าสั่งเยอะสั่ง
อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่ใน
ลงมาได้แล้วครับ
บุรีรัมย์นะครับ
บังมากบัง ลงมา
ตรงนั้นเขาทำอะไรอยู่ครับนะ
ซ่อมแซมสนามค่ะ
อ๋อเขาหาเหล็กหรือหาอะไรใช่ไหม มัน
เขาตรวจสภาพสนามค่ะเพราะว่าหญ้าที่เราใช้ที่เห็นนะเป็นหญ้าจริงๆ
อ๋อ
เป็นหญ้าพันธุ์ไทยแท้ค่ะ
เอา
ชื่อว่าบริณาไฮบริด
อ๋อ
ยืนยืน
ภาษาไทยเรียกว่าหญ้าแพรก
อืมแล้วเขาเอาไม้ไปเขี่ยทำไมครับ
จะถ่ายรูปให้
คือเขาปรับสภาพดินค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มีซ้อมเขาก็เลยจะซ่อมแซมสนาม
หนึ่ง
อืมเอาเป็นปรับสภาพดินด้วยว่าสัน
ปลูกด้วยมือค่ะจะไม่ได้ปลูก
อืม
แต่ก่อนจะเป็นหญ้าทาคาร่าของต่างประเทศ
อ๋อตอนนี้เป็นเป็น
อยากให้หญ้าไทยมีมูลค่าท่านก็เลยเอาหญ้าไทยมาใช้
อ๋อ เป็นหญ้าจริงเป็นหญ้าแพร่นะครับ
เป็นหญ้าจริง
อ่าเมื่อก่อนใช้ของนอกนะแต่ว่าลุงเนวินแกอยาก
จะเห็นความสำคัญของ
อ่าให้ ให้อ่าของไทยนะครับหญ้าไทยมีความสำคัญแกก็เลยเอามาปลูก
ชื่อภาษาอังกฤษว่า บรินาไฮบริดนะคะ
อืม
อันนี้พี่ได้ซื้อตั๋วขึ้นมาไหมคะ
นี่เพิ่นก็มีคนมาชมเรื่อยๆอยู่ครับ อืมอันนี้เด็กน้อย
พี่ได้ขึ้นมาซื้อตั๋วอยู่ใช่ไหมคะ
นี่เด็กน้อยวังตะเคียนวิทยาคม
นะปัจจุปัจจุบันเราเดินเข้าทางเนี้ยอนาคตเราจะ
เอาโอมลงมาเร็วมา เก้าอี้ขาวนี่หมายความว่าอะไรเนาะ อ๋อเป็นบุรีรัมย์เนาะอืม
พี่ได้ขึ้นมาสองข้างนี้คือซื้อตั๋วใช่ไหมคะ
อืม อ๋อจะเป็นตัวอักษรนะครับสีขาว สลับน้ำเงิน สีขาวก็จะเป็นตัวไอ้บุรีรัมย์ อ่า นู่นเป็นบุรีรัมย์เก้าอี้ อ่านั้นทันเดอร์โดม คาร์เทล ข้างบนจะเป็นบุรีรัมย์นะครับอาจจะมีจออันนี้นะครับ อืม อันนี้จอ
พี่มีมีตั๋วไหมคะ โอเคค่ะ จ้ะ จ้ะ
อืมอันนี้เป็นปรับพื้นสนามอยู่
พี่จ้ะไม่ไม่พี่ถ่ายรูปไปตามอัธยาศัยนะเพราะว่ามัน
สนามกับบ่ใหญ่ด้วยครับเป็นตาอบอุ่นดีอยู่นี่ครับ
ไม่เหมือนกัน
อ่า
ค่ะ